ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KB Auto Review แหล่งรวมรีวิวยานพาหนะเทคโนโลยีทางทหารและระบบป้องกันประเทศที่น่าสนใจจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรานำเสนอข้อมูลอย่างละเอียดแม่นยำและเข้าใจง่ายไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์รถหุ้มเกราะเครื่องบินรบไปจนถึงระบบอาวุธขั้นสูงต่างๆ หากคุณสนใจด้านเทคโนโลยีใหม่ๆด้านการป้องกันประเทศห้ามพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราโดยเด็ดขาด ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับขีปนาวุธทางทหารของไทยรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2026 ซึ่งเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยในการพัฒนาระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่ทันสมัยและทรงประสิทธิภาพ ระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันประเทศการตอบโต้การรุกรานหรือการเสริมศักยภาพของกองทัพให้ทันสมัยทัดเทียมนานาประเทศ ตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีพื้นฐานการออกแบบมาจากแนวคิดการป้องกันเชิงรุกและความสามารถในการโจมตีแบบแม่นยำในระยะไกล โดยมีการพัฒนาทั้งระบบขับเคลื่อน ระบบนำวิถีหัวรบ และระบบควบคุมยิงให้มีความแม่นยำและทนทานต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ระบบขับเคลื่อนของขีปนาวุธใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบ multi-stage ซึ่งทำให้สามารถปล่อยจากพื้นดินหรือแท่นยิงเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพพร้อมกับพิสัยยิงที่ไกลถึงระดับ 400 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับป้องกันภัยคุกคามทั้งจากทะเล อากาศและพื้นดิน ในด้านระบบนำวิถีขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง GPS อินฟราเรดและเรดาร์ ซึ่งช่วยให้สามารถติดตามและล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือเจอสภาพอากาศเลวร้ายโดยมีค่าความคลาดเคลื่อนจากเป้าหมายต่ำกว่า 5 เมตร ระบบนำวิถีดังกล่าวยังสามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างทาง และปรับทิศทางตามการวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ด้วยระบบ AI ฝังในตัวขีปนาวุธ หัวรบของขีปนาวุธสามารถติดตั้งได้หลายประเภท ทั้งแบบระเบิดแรงสูงระเบิดเจาะเกราะหรือแม้กระทั่งหัวรบ EMP สำหรับใช้ทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึก ขึ้นอยู่กับลักษณะของภารกิจที่กำหนด หัวรบรุ่นใหม่ยังถูกพัฒนาให้มีการลดน้ำหนักลงแต่ยังคงอานุภาพเท่าเดิม หรือมากกว่ารุ่นเดิมถึง 30% ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงและเพิ่มระยะทำการ โครงสร้างของขีปนาวุธทำจากวัสดุคอมโพสิตที่ทนต่อความร้อนและแรงดันสูง เพื่อให้สามารถทะลุผ่านชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง ระดับแมท 4 ถึงแมท 5 ได้อย่างมั่นคง และแม่นยำโดยไม่ถูกรบกวนจากแรงต้านอากาศ หรือการสกัดจากระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม ในส่วนของระบบยิงขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถใช้ได้กับแท่นยิงหลากหลายรูปแบบ ทั้งแบบเคลื่อนที่บนรถลำเลียงแบบติดตั้งประจำฐานหรือแม้กระทั่งแท่นยิงทางทะเล ซึ่งทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างยืดหยุ่นและรวดเร็ว ระบบควบคุมยิงยังสามารถทำงานร่วมกับศูนย์บัญชาการกลางผ่านระบบ CCISR ซึ่งรวมข้อมูลจากเรดาร์ดาวเทียมและเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อให้คำสั่งยิงมีความแม่นยำที่สุด ประเทศไทยได้มีการทดลองยิงขีปนาวุธรุ่นนี้ในสนามทดสอบลับบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออก โดยผลการทดสอบออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจ ขีปนาวุธสามารถเข้าถึงเป้าหมายจำลองกลางทะเลที่ระยะ 380 กิโลเมตร ได้ภายในเวลาเพียง 5 นาที และสามารถทำลายเป้าหมายด้วยความแม่นยำในระดับสูง ทั้งยังสามารถหลบหลีกระบบต่อต้านของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการป้องกันตัวเองขีปนาวุธรุ่นนี้มีระบบปล่อยตัวหลอก ดีคอย เพื่อป้องกันการโจมตีด้วยระบบต่อต้านขีปนาวุธ และยังสามารถเปลี่ยนความสูงในการบินระหว่างทางเพื่อเลี่ยงการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ กระทรวงกลาโหมไทยได้ประกาศว่าขีปนาวุธรุ่นนี้จะถูกบรรจุเข้าประจำการในหลายหน่วยรบของกองทัพภายในปลายปี 2026 และจะกลายเป็นหนึ่งในระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีความทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยวิจัยด้านเทคโนโลยีของไทยกับพันธมิตรต่างประเทศ ซึ่งเน้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการพึ่งพาตนเองในระยะยาว การพัฒนาขีปนาวุธนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การเสริมสร้างอธิปไตยทางทหาร และลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศ นอกจากนั้นแล้วยังมีแผนพัฒนาเวอร์ชั่นทางอากาศและเวอร์ชั่นต่อต้านเรือที่สามารถยิงจากเครื่องบินรบหรือเรือรบได้อีกด้วย ซึ่งจะเพิ่มศักยภาพในการป้องกันภัยรอบด้านและรองรับสงครามในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายที่ครอบคลุมรัศมีมากกว่า 500 กิโลเมตร และมีความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบ AI กลางของกองทัพ เพื่อให้เกิดการตัดสินใจแบบอัตโนมัติในระดับยุทธวิธี ลดการพึ่งพาการสั่งการจากมนุษย์ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเรามีความสามารถในการพัฒนาระบบอาวุธไฮเทคได้ด้วยตัวเอง และพร้อมที่จะก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศในระดับภูมิภาค โดยการเสริมสร้างระบบขีปนาวุธให้ทันสมัยเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคาม และเสริมสร้างเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ทั้งหมดนี้คือบทสรุปของขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2026 จากการวิจัยและพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและกองทัพไทย โดยในอนาคตยังมีแผนพัฒนาระบบนำวิถีให้สามารถทำงานร่วมกับระบบปัญญาประดิษฐ์แบบเรียนรู้ล่วงหน้า หรือแม้กระทั่งการยิงจากโดรนความเร็วสูง ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงวงการอาวุธของไทยอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ระบบขีปนาวุธและยานรบล้ำสมัยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง KB Auto Review ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆที่จะพาคุณไปรู้จักกับอาวุธและระบบป้องกันประเทศล้ำยุคจากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ